ครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทั้งช่องปากนาทพลคือเก่าคือเดิมนะครับ พี่น้องเขามาหอดหลังเวทีแล้วครับมื้อนี้ มาหอดเอาของเอาหยังไว้ในเต็นท์แล้วล่ะครับ พี่น้อง พามาเลาะ หลังเวทีครับ โอ้เพิ่นปั่นไฟแล้วตัวนี้ ขอพัดลมด่วนๆเลยฮ้อนแห้ง ข้าไปเลาะใต้เวทีครับ มาหอดล่ะ ทางที่เฮ็ดกันเฮ็ดหยังกันอยู่ พามาเลาะหลังเวที
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเจ้าหนี้ตัวนี้บ่ได้จะเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อให้ได้หาเงินก่อนเด้อ <laughs> นางเอกกุกไก่
สวัสดีค่ะ
แกมลาย
ไม่ได้ร้ายเลยรักป้าคนเดียว
<laughs> ฉันกุมความลับเธออยู่นะ
หนูไม่มีความลับอะไรเลย
<laughs> อย่ามาพูด ข้ารู้ข้าเห็น <laughs> ข้ารู้ข้าเห็น
หนูไม่มีความลับกับป้าเลยหนูรักป้าคนเดียว
ข้ารู้ข้าเห็น เออ เธอมีความลับอยู่นะ
หนูไม่มีอะไรเลย
ฉันจะบอกให้โลกรู้
ไม่ <laughs>
<laughs>
พระเอกปากไล่เลียด
เธอต้องหาแนวมาเซ็นไว้ เธอต้องหาแนวมาเซ็นไว้
ไม่จริง
ไม่งั้น <laughs> ไม่งั้นจะแฉ <laughs>
เอเด้อ
หลังเวทีครับใต้เวทีครับพี่น้องเอิ้นกันไปเอาเงินแล้วว่าซั่นวะ เบิกเงินแล้วมั้ยนี่
เงินเดือนออกจ้า
อ๋อเงินเดือนออกแล้ว <laughs> สวยมากค่ะ ให้ชื่อ <laughs> มาให้สัมภาษณ์ด้วยนี่
บ่อยากอายอยากอาย
มาสิมาจากอายอย่างมา
เอาไปบ่เว้าบ่เป็น
<laughs>
มื้อนี้มาเด้อมาเด้ออยู่อั่นกุดล่าง
อยู่ไส มาเว้าดู เอิ้นแฟนคลับมาหาเร็วๆ
มาเด้อมื้อนี้อยู่กุดล่างอยู่อั่น สารคาม
เออ
มื้ออื่นก็อยู่สตึก
เอิ้นแฟนคลับมาหาดู
มาเด้อแฟนคลับมัน
ถึงเลขว่าถือกับมาเลย
<laughs> ถือเลขบ่ถือก็มาโลดเด้ออย่าติไปเสียใจกับมัน99นะกับอัน 07นั่น
เออ เจ้าถือเลขไว้ได้
บ่
เอาซื้อเลขตัวใดทั้งวันนี้
ซื้อ63
<laughs> แต่เก่าเพิ่นถือเลขดีดีตัวพี่น้อง
เดี๋ยวนี้บ่ถือ
เออ ของมันเสื่อมตีวีซ่าบ่แก่กล้า
ของมันเสื่อม
ว่างสากมามันไปหาแลนใหม่หลายของมันเลยเสื่อม
บ่แม่เด้อ
อีหลี
นอนมีแต่นอน นอนหลับอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันออกงานติดต่อกันแล้วมันเพลียมันแบบ
ว่าง เบิดฉากเบิดอัน
ตอแหล
<laughs> เออ
ว้าย
เบิดฉากกันเต้ยล่าแล้ว ไปหาแลนใหม่หลายของมันเลยเสื่อมวีซ่าเลยว่าแก่กล้า
นี่ผู้นี้ถืออยู่นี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 ่ผู้นี้ถืออยู่นี่
เลข มันเลยบ่แม่น
โอ้ยช่วยเลย
นี่นี่
อาเต้
นี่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 
ถือเลขที่นี่ใส่แหละผู้ถือเลขอ่ะ
นี่เด้นี่
ป๊าดนางว่าปากว่าติงเนาะถือเลขเนาะ
50 บาทแปลลูกทุน
<laughs> 50 บาทรูปทุนมาซั่นว่าถูกเลข
กูผุดย่างไปแล้วผุดย่างไปผุดเขากำลังรับเงินเดือนอยู่พุ่นน่ะย่างไปผุดเขากำลังรับเงินเดือนอยู่พุ่นว่าอยากรับผ่อนเงินเดือน
ถูกเลขจั่งใดขาดทุน
แต่บ่ได้
ปวดหัวแหม
คืน
มันหลายแรงแม่นบ่
บ่
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
หนี้หลาย
เอ้าเป็นหนี้หยัง
จักสิจ่ายผู้ใดแน่
เป็นหนี้อิหยัง
ม่วนโลก
สมปี เลยบ่อยากไปรับเงินเดือนมาได้รับมาแล้วก็ปวดหัวเด้อจ่ายนั่นจ่ายนี่จ่ายนั่นจ่ายนี่จ่ายนั่นจ่ายนี่ผลสุดท้ายเหลืออยู่1,000 กว่าบาท
เอ้าก็ดีตั่วดีกว่าบ่เหลือ ดีเท่าใดเหลือเท่าใดก็ดีเบิดล่ะยาย
ถือเลขก็บ่ถือเลขห้ามันยังออก990
นั่นล่ะ อย่าไปแล่นไม้หลายบัดนี้ เลขมันเลยบ่แม่น
<laughs> ข้าวหน้าสิซื้อเลยข้าวหน้านี่01 02 03 04 05 06
เออ ถูกแท้บ่
ถือก
<laughs> แท้บ่
01 02 03 04 05 06
อย่าตั๋วเพิ่นเด้ออย่าตั๋วพี่น้องเดะ
บ่ตัว ซื้อไว้โลด
ซื้อโลดพี่น้อง เลาว่าถูกแท้แน่นอน
<laughs>
คันบ่ถูก
ถ้าข่อยบ่ตัวเด้
เอ้า
ถ้าข่อยบ่ตัว ข่อยก็สิซื้ออยู่
คันบ่ถูกมาสาปเลาโลดเด้อยายเชอรี่เด้อ พี่น้องหลังเวทีครับ ครับผม เอ้า คือนั่งกินข้าวนำกันดีแท้วะสองคนนี่ คือสิแซ่บเนาะ
แซ่บ
<laughs> เบิ่งไทเรือนนี่เพิ่นกินข้าวครับพี่น้อง
อย่าปัน อย่าหาปัน
<laughs> เบิ่งไทเรือนเพิ่นนี่เพิ่นกินข้าวนำกันครับพี่น้อง โอ้คือสิแซ่บเนาะ
ได้เหมือนกันบ่
เดี๋ยวเอาหน่อยกินข้าวน้ำกัน
<laughs>
อย่าหาปันเดี๋ยวติด
เอาบ่เอื้อยกับน้องติ
เดี๋ยวต้องนอกครับ
<laughs> ป๊าดสะออนเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ย บ่คือผมเลยพี่น้องกินข้าวผู้เดียวเนาะเฮ็ดจั่งใด
สาธุเด้อ
อีหลี
สาธุเด้อ
บ่ เคยมีโมเมนต์แบบนี้ อยากมีอยู่ เฮ็ดใดสิมีโมเมนต์แบบนี้พี่น้องกินข้าวคู่กันจั่งซี้นะ
ตา ไม่อยากฟาดจกตา
อีหลีครับพี่น้อง ไปก่อน เห็นโดนบ่ได้อิจฉาเพิ่น <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งนางเอกใหม่ เอ้า <laughs> คือเฮ็ดมาจั่งซั้น ชื่อว่าจั่งใดน้อครับนางเอกมาใหม่นี่
บอกเพื่อนแม่ลูก
ชื่อว่าจั่งใดครับ ชื่อว่าจั่งใดก็ยาย
พูดไม่เป็นพูดไม่เป็นลูกครึ่ง
พัดลมผู้ใดไม่ยืมคนแน่นี่
ลูกครึ่งอิหยัง
เกาหลี
ติ
เออ
อันยองอันเซโย
เออ
<laughs>
ลูกครึ่ง
นางเอกมาใหม่ครับพี่น้องจักว่าเพิ่นว่าชื่ออิหยังดอก
น้องโม
ลูกครึ่ง มาแล้วก็ยาย
นั่นมาหอกว่าขอย่าอีกแล้ว
เอาจะมาจังได๋ซั่นน่ะ
ย่าหนล่ะค่ะเป็นคนดูแล
โมจิ
เล็กน้อย
อันนี้เพิ่นเป็นอัน
น้องโมจิ
อิหยังก็คือผู้จัดการ ผู้ดูแลครับ
ก็ได้เป็นผู้จัดการแล้วค่ะ
อันนี้เพิ่นเป็น
จ้า
อันนี้ผู้จัดการอันน้องล่า
เต้
เดี๋ยวนี้อันน้องล่าแบบว่าอันใส่เงินเปลืองพอน้องล่าก็เลยโพสต์
เที่ยว
โอ
ก็เลย้มาเป็นอันคอสตูมอัน
ก็เลยมาเป็นนั่น
ก็เลยเป็นมาเป็น
นางแทนเลยมาเป็นคนแต่งหน้าให้เด็กน้อยตีแทน
มาเป็น makeup ของอันน้องโมนางเอกน้อย
โอ้เป็นอัน เมคอัพบ่
เออ
เมคอัพเมคอัพ
เพราะว่าพระเอกล่าบ่จ่ายเงิน
ไว้
มื้อนี้ก็มื้อนี้รับเงินแล้วเฮาถามว่าสิจ่ายหนีบ่ย่างหนีแล้วไปทางพุ่นแล้วบัดนี้เขาว่าให้ข่อยอยู่นี่แหมข่อย
<laughs>
เซ็งอยู่นี่
เออ
ถ้าสิว่าจังได
เออเอาว่ากันไป
จ้า
ครับ เป็นบรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง โอ้ย ของสายไฟ ประมาณนี้ครับพี่น้อง
โอ้ยฉันเป็นผู้ที่สอง
บรรยากาศหลังเวทีโอ้ยนี่พ่อเจ้านี่จะเฝ้าเด้อเจ้านี่อะไร
ไม่เยอะหรอก 250,000
เฝ้าเรื่องเด้อ ไว้ <laughs> มาดามป้าดเสียงหัวมาติดเป็นตาสั่งคักแต่
250,000พระเอกปาก
<laughs> เย็นเย็นเด้อให้ได้ขายเขาไม่
บอกแฟนคลับแฟนเพลงจะโอนมาเร็วเด้อ
เออมาเด้อเพื่อได้เสียมาซอยกันไร
เฮ้ยมาใส่พระเอกปากกับเปาโอนมาเด้อพระเอกใส่เงินด้วยกัน
ค่ากางเต็นท์ยกลัง
เออบ่ได้ดอก250,000 บ๊อบเบาะ3
<laughs>
เดือนแล้วไม่จ่าย
ไว้ <laughs> เสียงหัวไหมพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดสักก่อนก็แล้วกันครับผมพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับขอบคุณหลายๆครับ